ได้แล้วค่ะ อันนี้หน้าตาหอมที่เราแบ่งต้นพันธุ์มาเพาะเมื่อวานนะคะ แบ่งมาใหม่ ได้1วันนะคะ 1วัน แต่ว่าไม่ได้ตัด ปลายออกนะคะ เพราะว่าเราย้ายออกจากแปลงข้างๆนี้ แล้วก็ มาเสียบใส่ต่อเลย แล้วก็เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ มันจะได้ ไม่เน่านะคะ ไม่เน่า แล้วก็ ยังเหลืออีกนะคะ ต้นพันธุ์ยังเหลืออีก1แปลงนะคะ อีก1แปลงนะคะ ต้นพันธุ์ยังเหลืออีก1แปลงนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวขยายต่อนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขยายต่อแปลงนี้กำลังถอนนะคะกำลังถอนไปขยายต่อ แล้วก็เดี๋ยวปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ในแปลงเดิมเนี่ยได้เลยนะคะ เดี๋ยวปลูกใหม่ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทำเสร็จเมื่อวานฝนลินๆเลยนะคะ นี่จิ้มไว้เมื่อวาน น้องก็จะเอ็นซ้ายเอ็นขวาอย่างนี้ธรรมดานะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะคะ อันนี้เพิ่งได้1วันเหมือนกัน 1วันเหมือนกันนะคะ 1วัน นี่ดูที่น้องเขาแตกกอไว้นะคะ น้องแตกกอไว้ จาก1ต้นที่เราจิ้มนะคะ มันก็จะแตกได้ หลายกอเลยนะคะ ได้ออกมาเป็นหลายต้นเลยนะ 1กอ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือ1กอ 1กอ 1กอ แปลงนี้ตอนที่ลงไม่ทันได้เอาฟางคลุมมันก็จะมีหญ้าบ้างนะคะ ถ้าเราเอาฟางคลุมก็จะไม่ต้องมาถอนหญ้าด้วยนะคะ แล้วก็คุมความชื้นด้วย นี่นะคะ มันก็จะได้ หลายต้นนะคะ 1กอมันก็จะแบ่งได้หลายต้นเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ ใครสนใจพันธุ์หอมนะคะ ใครสนใจพันธุ์หอมทักแชทได้เลยนะจ๊ะ